สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ายังมีรายละเอียดที่เรายังหยุดหวีดกันไม่ได้จ้าที่แอดไปเจอมาเพิ่มเติมแล้วต้องบอกว่าแต่ละอย่างนั้นเป็นการเก็บตก MV เพิ่มเติมเบื้องหลัง MV หรือคนที่มาอยู่ใน MV นั้นมีอะไรมาจากไหนกันบ้างแอดมีที่มาที่ไปมาฝากเพื่อนๆกันแล้วโอ้ยคนนำเสนอยังตื่นเต้นเลยจ้าแล้วคนฟังจะไม่ตื่นเต้นได้ยังไงใช่ไหมล่ะจ้าไม่รอช้ามาเริ่มกันเลยจากเรื่องแรกนะจ๊ะเขามีการเปิดเผยเบื้องหลังกันมาแล้วในเพจที่ชื่อว่าหานักแสดงเอ็กซ์ต้าภาพยนตร์โฆษณา MV Event นะจ๊ะซึ่งน่าจะอยู่บน Facebook นั่นแหละทุกคนมีการประกาศแบบนี้ออกมาก่อนหน้านี้นะแต่ว่าตอนนี้คือมันปิดจบไปแล้วเพราะทุกคนเขาถ่าย MV กันเป็นที่เรียบร้อยแต่แอดเอามาฝากกันเพราะว่ามันเป็นอะไรที่น้องลิซ่าของเรานั้นทุ่มทุนสุดๆเพราะเขาบอกว่า Job Music Video นะจ๊ะนักร้องต่างประเทศดังมากยอดผู้ติดตาม100ล้าน follower แค่นี้นะก็รู้แล้วว่าใครปะวะ ซึ่งเขาบอกว่าเล่นเถอะเชื่อพี่ไม่ผิดหวังแล้วก็รายละเอียดข้างล่างก็จะเป็นคนต่างๆมี drag queen มีชายหญิง LGBTQ คือน้องลิซ่าของเรากวาดทุกเพศทุกวัยทุก character ที่จะทำให้สื่อสารถึงความเป็นไทยได้ว่าประเทศไทยเราอิสระแค่ไหนแค่นี้ก็เป็นการสื่อสารแล้วว่าประเทศไทยของเราเป็นประเทศอิสระจริงๆที่ตอนนี้สมรสเท่าเทียมก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยทุกเพศทุกวัยสามารถทำการแสดงความเป็นตัวเองนำเสนอเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนู่นนี่นั่นมีเด็กแว้นมีสกอยมี drag queen มีนู่นนี่นั่นซึ่งต้องบอกว่าค่า comp card แต่ละอันก็ขึ้นอยู่กับการแต่งตัวหรือว่าอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นใน MV กันด้วยนะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยอาจจะไม่ได้อ่านให้ฟังทั้งหมดเดี๋ยวมันจะเยอะและจะยาวเกินไปก็ค้างภาพนี้เพื่อนๆได้อ่านกันเองเลยนะจ๊ะว่าใครอะไรได้ตรงไหนกันบ้าง คือ 5,000 8,000 นี่ก็เหมือนทำงานเป็นเงินเดือนแล้วนึงน้องลิซ่าทุ่มทุนขนาดไหนแล้วใช้กี่คนคิดดูทุกคนรวมๆกันแล้วเนี่ยนับร้อยชีวิตอย่างที่แอดบอกนะจ๊ะแล้วก็มีแดนเซอร์อีกหลากที่ใส่ชุดขาวที่เราเห็นกันไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะครับส่วนอีกเรื่องที่ต้องบอกว่าขอมาร่วมยินดีกันก่อนก็เพราะว่าปัจจุบันนั้นเพลงน้องลิซ่า Rockstar ปล่อยมายังไม่ถึง 3-4-5 ชั่วโมงนะจ๊ะแต่ยอดวิวนั้นถล่มทลายอย่างที่แอดบอกว่าปัจจุบันเนี่ย 24-25 ล้านไปแล้วแต่ว่าตอนจังหวะที่ประมาณแซงครั้งแรกเนี่ยเขาก็มีการแคปหน้าจอไว้ว่า Rockstar แซงหน้า teaser MV ของลลิซ่าบน Instagram ของลลิซ่าไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะซึ่งรอบก่อน 17.2 ล้านแต่รอบนี้ 20 กว่าล้านไปแล้วและดูเหมือนจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะโดยเฉพาะใน YouTube ตอนนี้เพื่อนๆก็ต้องรีบไปปั่นนะจ๊ะเพราะน่าจะแตกล้านไปเป็นที่เรียบร้อยอีกแล้วเช่นกันเรียกว่าการ comeback ครั้งนี้เนี่ยมันมีแต่ความแปลกใหม่สดใหม่และน่าสนใจเพราะว่า MV ที่ถ่ายใน production ไทยโดยคนไทยที่เป็นศิลปินระดับโลกนี้น่าจะเป็น MV ทางการเป็น MV แรกที่มาจากศิลปินที่ยอมรับจากทั่วโลกจริงๆคนหนึ่งอ่ะคือน้องลิซ่าของเราเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์สร้างตำนานโดยที่เจ้าตัวยังมีชีวิตอยู่นี่มีอยู่จริงจ้ะแล้วก็จะสร้างตำนานไปอีกหลายตำนานหลังจากนี้เป็นหลายๆปีกันเลยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะยังไม่พอแค่นี้จ้ารอรับอีกหลายเรื่องในคลิปนี้แน่นอนทุกคนเพราะว่าเรื่องต่อมาเป็นแชทหลุดเพิ่มเติมนะจ๊ะจากคลิปที่แล้วมีคนอยู่ที่เที่ยวราชใช่ไหม รอบนี้ก็มีการออกมาเปิดเผยเลยว่าเจ้าของร้านเซเว่นจ้าเห็นเขาเนี่ยได้มีการเห็นน้องลิซ่ากับตาเลยแล้วก็มีการแชทกับเพื่อนเขาแล้วก็ปล่อยแชทออกมาให้เราดูว่าเฮ้ยเขาทุ่มเทขนาดไหนว่าน้องลิซ่าเนี่ยโอ้โหถึงฝนตกนะจ๊ะก็มีการเต้นกลางสายฝนอ่ะเดี๋ยวแอดอ่านให้ฟังก็ได้ตรงนี้อ่ะใช้ inner ด้วยนะจ๊ะฝนตกแดนเซอร์ล้มด้วยนะแดนเซอร์เยอะไหมเห็นว่าเป็นร้อยเยอะเขามาซ้อมก่อนลิสด้วยแล้วมีลิสเต้นคนเดียวด้วยนะใส่ส้นสูงแล้วฝนตกอ่ะดีที่ไม่ล้มการ์ดก็คือยืนเฝ้าเด็กเซเว่นกลัวจะถ่ายคลิปอันนี้แอดคำแล้วหนึ่งกรบนะจ๊ะฮือลิซ่าไม่ได้เป็นไรใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะจ๊ะอิจฉาคนร้านแกเวอร์อยากให้กำลังใจใกล้ๆจังเลยไม่เป็นไรแหมถ้ารู้ว่าเซเว่นสาขาไหนเนี่ยโอ้อยากจะไปยืนอยู่ในเซเว่นด้วยนะจ๊ะมองด้วยตาเนื้อก็ได้ไม่กล้าถ่ายหรอกขอแค่ดูในสักครั้งหนึ่งในชีวิตได้เห็นน้องลิซ่าเต้นใกล้ๆนี่ก็คุ้มค่าชีวิตกันแล้วนะทุกคนนะเพราะว่านักเต้นที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกแบบน้องลิซ่าของเรานั้นก็หายากไม่ใช่เรื่องง่ายนั่นเองจ้าอ่ะส่วนอีกเรื่องนึงมาเปิดเผย location ใหม่นะจ๊ะอีกอันนึงที่เขาเนี่ยมีการเปิดเผยมาแล้วเป็นห้างสรรพสินค้าโลกใหม่อะไรสักอย่าง The New World เนี่ยแหละทุกคนเป็นห้างสรรพสินค้าร้างและเป็นพื้นที่ค้าปลีกในกรุงเทพประเทศไทยเป็นที่ที่น้องลิซ่าของเรานะจ๊ะถ่ายทำวิดีโอเพลงนะแล้วก็ตั้งอยู่หัวมุมสี่แยกบางลำพูนั่นเองทุกคนถ้าใครอยากไปก็ไปกันได้นะจ๊ะ <laughs> ซึ่งก็บอกว่าเอ้ยมันดูน่ากลัวมากๆมีบางคนเขาเคยดูรายการที่มีคนเข้าไปถ่ายทำมันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างอันตรายแล้วก็ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่แต่ทีนี้เนื่องจากว่าทีมงานแล้วก็น้องลิซ่าของเราเนี่ยน่าจะมีการเข้าไปบูรณะเล็กๆน้อยๆเพื่อ safety ในการถ่ายทำแอดก็มั่นใจได้นะจ๊ะเพราะยังไงก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คนดีน่ารักของเรานะจ๊ะก็ต้องมีเทพองครักษ์นะจ๊ะในการรักษาแน่นอนว่าปกปักรักษาในการถ่ายทำให้ผ่านไปได้ด้วยดีและแอดคิดว่าการที่น้องลิซ่าของเราเป็นสายมูแบบยกมือไหว้ก่อนขึ้นเวทีหลายๆครั้งก็น่าจะมาใช้กับการเต้นที่นี่ด้วยที่เวทีแบบว่าไม่มีการบูรณะมาอย่างยาวนานอาจจะถล่มเมื่อไหร่ก็ได้แต่น้องลิซ่าของเรานั้นจ้ะก็เต้นผ่านมาได้นั่นเองจ้า แล้วไหนๆก็มากันแล้วขอพูดเรื่องนี้สักนิดนึงอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับน้องลิซ่าโดยตรงแต่เขาก็มีการมานำภาพน้องลิซ่าที่เป็นภาพริมฝีปากด้านล่างแล้วก็มีการเลียดาวเนี่ยใช่ไหมล่ะก็มาตัดต่อแล้วก็ลงเพจในส่วนของ e-arena ซึ่งเป็นเพจของตัวเกมของ ROV อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะซึ่งทางเพจก็ เอานักแข่งที่แบบน่าจะเป็นระดับต้นๆของประเทศไทยของเราหรือเปล่าไม่มั่นใจนะแอดก็ไม่ได้แบบติดตามทางส่วนนี้มากนะแต่ส่วนตัวก็เคยเล่น ROV นะจ๊ะยังไงทุกคนก็น่าจะรู้จักก็ไปรันวงการในส่วนของเกมนี้กันด้วยนั่นเองจ้า เรียกว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยเป็นที่ภูมิใจของประเทศไทยแล้วก็ของชาวไทยมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยตอนที่ผ่านๆมาถ้ามีโอกาสถ้าสังเกตดีๆนะบางคนอาจจะไม่สังเกตแล้วก็แซะน้องลิซ่าว่าลืมความเป็นไทยไปเคป๊อปดังก็ต้องมีเคป๊อปพ่วงไปด้วยตลอดเวลาแต่ตอนนี้น้องลิซ่าให้เห็นแล้วว่าสลัดลุคออกไปหมดเลยมันเป็นยังไงแล้วมาถ่ายที่ประเทศไทยด้วยฉันมายืนที่ประเทศไทยแล้วฉันก็ต้องถ่ายใน production ของประเทศไทยแล้วไปถ่ายใน production ที่แบบเฮ้ยมีความแปลกใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครคิดจะไปถ่ายในตึกแบบนั้นแต่น้องลิซ่าของเราเอาค่ะไม่กวนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำออกมายังไงให้มันดูสวยงามมากๆอะทุกคนโอ้ยตายแล้วนี่แหละซอฟต์พาวเวอร์เกิดจากตัวน้องลิซ่าของเราเองและซอฟต์พาวเวอร์อย่างได้ผลไม่ใช่แค่ทำเป็นแบบโลกสวยว่าฉันต้องเป็นคนไทยและห้ามไปเคป๊อปก่อนแล้วก็ค่อยมานำเสนอความเป็นไทยไม่จำเป็นจ้าการนำเสนอความเป็นไทยยังไงก็ได้จากคนไหนก็ได้ขอให้ทำถึงแบบน้องลิซ่าก็พอแล้วและทำถึงแค่ไหนตอนนี้ยอดวิวก็ถล่มทลายไปทั่วโลกเอาแค่เนี้ยก็พอแล้วนี่แหละเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์อย่างได้ผลจริงจ้า ปรบมือสิจ๊ะรออะไรนะจ๊ะแล้วนอกจากน้องโรซาเรียจะมากดไลค์น้องลิซ่ากันแล้วนะจ๊ะขอแถมอีกคนนึงแล้วกันนะคนนี้ไม่พูดถึงก็ไม่ได้จ้าน้อง Destiny Roger ของเราก็มีการมาคอมเมนต์ให้น้องลิซ่าของเรากันด้วยนะจ๊ะว่า holy fuck แบบตกใจมากอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบเหมือนสติกเกอร์สมองระเบิดเลยประมาณว่าตัวแม่แซ่บเวอร์ทุกคนรอดูก็ได้เลยว่าถ้า MV จริงนี้ถ้าเกิดมีภาษาไทยหลุดมาสักคำสองคำแอดก็กรี๊ดบ้านแตกแล้วจ้าเอ้ยไม่รู้จะมีอะไรอีกอะแต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะจุกแล้วก็ฟินกันถ้าแอดเจออะไรเพิ่มเติมที่มันวีดๆแบบนี้อีกแน่นอนเลยว่าจะเอามาฝากกันอย่างแน่นอนกดติดตามกันไว้ได้เลยนะจ๊ะสวัสดีจ้า